ทำเพื่อความสนุกได้เพื่อนมิตรภาพที่สำคัญเลย ได้เพื่อนใหม่ๆนี่แหละในโลกโซเชียลที่ไม่รู้จักหน้าคาตา อย่างไรก็จะได้มีพลังกลับไปทำงานมีแรงสู้ หรือว่าเหนื่อยกลับมาก็จะได้กลับมานอนพักคุย เห็นหน้าพ่อแม่เห็นคนที่แบบใหม่เนาะแบบที่เราลองทำมั่ง ก็ลองดูชีวิตเรามันก็ต้องลองหมดทุกอย่าง จะได้รู้ว่า อาบน้ำมาก่อนอะไรนะเขาภาษาโบราณอาจจะรู้จากชื่อไม่รู้จัก ได้ยินแต่ชื่อแต่นี้แต่สมัยนี้ได้ยินทั้งชื่อทั้งหน้าตาทั้งเสียง อะไรประมาณนี้ทำตัวดีๆที่ทำเป็นตัวอย่างเขาเรียกว่าตัวอย่างเนาะเหมือนเราเราพอเรามาเป็นแบบนี้มันก็เหมือนเราว่าจะทำเป็นตัวอย่างผมก็อยาก พูดไปผมก็จะพูดก็ไม่ ไม่เท่าไหร่มานั่งพูดแบบ ว่าจะทำเมนูไส้ย่างด้วยไส้ย่างตะไคร้อะไรคิดไว้แล้วว่าเอ๊ะจะไปทำสู่อะไรดีเด็กๆกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ก็จะเริ่มไป เพื่อนบอกว่าตำขนุนเนี่ยมีเพื่อนชื่ออะไรนะดาราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะตำขนุนผมก็ยังทักไปว่าตำขนุนชีวิตเนาะเรามีความสำคัญ เป็นห่วงเพื่อนๆเหมือนกันแม้แต่ตัวผมนี่เราก็ สนุกสนานครับ ขอบคุณนะครับคุณแม่ดึกแล้วยังแวะแวะมาให้กำลังใจน้องพร เปิดตั้งแต่มีคลิปเรียวมา อะไรประมาณนี้ เนาะไปไปไปแน่นอนเดี๋ยวนัดเลยว่าจะไปวันไหนนะ ยุคโควิดอีกใช่ใช่เนาะใช่มันระบบล่มเนาะมันทั้งหลายฝ่ายมารวมกัน เพื่อนบอกว่าตำขนุนเนี่ยมีเพื่อนชื่ออะไรนะดาราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะตำขนุนผมก็ยังทักไปว่าตำขนุนทำยังไงให้เขามีความสุขเพราะว่าชีวิตเราก็อยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้ว่าจะวันไหน ที่เราจะไปหรือจากเขา กินแต่สิ่งเดิมๆพอมีคลิปเรียวขึ้นมาอันนี้คือเล่าประสบการณ์ว่าเดินไปแซวเพื่อนว่าเอ๊ะตำขนุนเพื่อนทำอะไรมากเนาะอิ๋วมีเมนูไปไปเยี่ยมบ้านที่ไหนครับได้ยินไหมเสียงชัดไหม พร้อมเสมอครับดีแล้วล่ะผ่านไปแล้วถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดในชีวิต อย่างน้อยก็ โอ้อายุปูนนี้ได้เจอระบบล่มนี่แหละครับเขาเรียกว่าบทเรียนแล้วทุกเร็ว เร็วมากยิ่งระบบโซเชียลนี่เร็วจริงๆ ขอบคุณนะครับการการที่มีระบบล่มแล้วจะทำยังไงแก้ไขยังไงตรวจเจอยังไงหาผลยังไงอะไรประมาณนี้นะครับเนาะโอเคก็ เพื่อนๆปีใหม่นี้จะไปไหนมั่งครับไปทำอะไรกันมั่งสนุกสนานเพื่อนๆก็ขับรถเดินทางต่างจังหวัดก็ระวังด้วยนะครับความปลอดกลายเป็นต้องเต้นทำสนุกสนุกอย่างผมก็ทำไปแล้วคลิปเต้น แป๊บเดียวนะครับ อันนี้พูดประสบการณ์ไม่ถึงสิบนาทีครับก็ลองไลฟ์บนห้องดูเงียบตอนนี้น่าจะไม่มีเสียงรบกวนเด็กๆอยู่ข้างล่างครับ แฟนก็อยู่ข้างล่าง อันนี้ ทำให้เรา อืม รู้สึกว่าเป็นตัวอย่างเราต้องทำ present ออกมาดีๆในตัวแบบอย่างของโลก ที่เราจะมาเริ่มต้นใหม่สิ่งที่ไม่ดี เราก็ เอาเป็นบทเรียนนั่นแหละครับเราก็ไม่ต้องจดจำทางนะครับเป็นห่วง เพื่อนๆก็คนไหนก็สน ก็เล่าประสบการณ์หรืออะไรก็ได้นะครับไปปีใหม่สร้างสรรค์คลายเครียด ดีกว่าไปทำอย่างอื่นที่เป็นอันตรายต่อผู้อื่นแต่นี้ทำแล้วสมมุติว่าเป็นเยอะ แต่แน่ๆคนเราก็จะเจออะไรเยอะประสบการณ์บทเรียนเคยผิดพลาดไหมผิดพลั้งไหมมีแหละ ยังดีว่าถ้ามีระบบเมนนวลนี่ถ้าไม่มี คนที่เข้าใจระบบเมนนวลนี่ น่าจะหนัก นี่เราต้องให้ให้โอกาสตัวเองให้เกียรติตัวเองที่สำคัญเลยให้เกียรติเราเกียรติตัวเองด้วย เราต้องสู้เราต้อง มันล้มไปแล้วสำเร็จเหมือนกันก็คือความอร่อยความ ความอร่อยสุดสุดเหมือนเป้าหมายเหมือนกันครับเหมือนเป้าหมายนี่แหละ กินแต่สิ่งเดิมๆพอมีคลิปเรียวขึ้นมาอันนี้คือเล่าประสบการณ์ว่าเดินไปแซวเพื่อนว่าเอ๊ะตามขนุนเพื่อนแต่มีคลิปเรียวมา อะไรประมาณนี้ เนาะไปไปไปแน่นอนเดี๋ยวนัดเลยว่าจะไปวันไหนหาทางที่ลูกเคยกลับมา มองหาทางกลับมา แบบเนี้ยเอ๊ะเมื่อไหร่ลูกจะกลับมา สิ่งนี้ก็ช่วยคนก็เนาะ บางคนก็เออทำคนเดียวไม่มีใครสนับสนุนแต่ก็ยังทำสู้เพื่อ สร้างสรรค์คลายเครียด ดีกว่าไปทำอย่างอื่นที่เป็นอันตรายต่อผู้อื่นแต่นี้ทำแล้วสมมุติว่าเป็น คือเขาทำให้เราต้องก้าวออกจากกรอบ ให้เป็นคน present ตัวเองออกมากล้าพูดกล้าทำ เพื่อให้ พูดง่ายๆก็เพื่อคนที่เรารักอยู่ข้างหน้าอดทนสู้เราใกล้ หรือว่าอยู่กันที่นานะบอสอง สองคู่ภรรยากันไปศิษวานไปต่างจังหวัดอยากทำดีนะครับวัยนี้ทำคุณแม่ยังแบบเป็นตัวอย่างที่ดีเลยผมว่าคุณแม่วัยอายุเท่านี้ยังทำ และเปิดตาไว้รับชมอยู่ค่ะโอ้ยขอบคุณมากๆครับคุณแม่พอดีไลฟ์กลางวันมันมีปัญหาทุลักทุเลสัญญาณดีใจว่าเอออย่างน้อย ทำแล้วนะ สไตล์พอง่ายๆคอนเซปต์นิยามสไตล์พอง่ายๆเสร็จเดี๋ยวให้ลงตัวเนาะไป ไปดูไปชมสวนตาวัด ตาวัดร้อยนี้ก็ได้เห็น หน้าแฟนช่วงนั้นโอ้โหระบบล่ม โอ้โหหนัก หนักสาหัสสากันเนาะระบบล่มนี้ไปหมดเลยนี่มีพลขับไปด้วยนะครับเมาแล้วก็บางคนจะไม่รู้ว่าไม่เมาไม่เมาเงี้ยอันตรายมาก เพราะว่าชีก็ต่อไปก็จะมีการตั้งรับที่ดีขึ้น มีประสบการณ์การรับ รองรับแผนที่ดีขึ้นมากกว่าเราต้องให้ให้โอกาสตัวเองให้เกียรติตัวเองที่สำคัญเลยให้เกียรติเราเกียรติตัวเองด้วย เราต้องสู้เราต้อง มันล้มไปแล้วผัดเขาจะเอา กระเทียมเจียวโรยตอนสุดท้ายเนาะ บางคนก็ ก็จะเอาน้ำปลาไป ไปไปผัดก่อนอย่างผมก็ ของอย่างผมก็จะเทน้ำมันกระเทียมเจียวลงไปผัด เพื่อจะเอากระเทียมเจียวตัวนั้นน่ะทุกเร็ว เร็วมากยิ่งระบบโซเชียลนี่เร็วจริงๆ ขอบคุณนะครับได้เย็นได้บ่ายวันนี้ก็ทำทุลักทุเลแบบกระทันหันนี้ก็ลองทำดู เพื่อนๆที่ โพสต์ เพื่อน present จะไปอะไรนะจะไปเอาอันกล้วยกล้วยเยอะเยอะบ้านหลังนั้นน่ะกล้วยเยอะที่เยอะเนาะปลาก็เยอะกบในกะลา ตกลงมันดีไหมในกะลากับในกะลา กบในกะลานี้มันก็น่าจะเหมาะกับคนที่เออถูกต้องดูดูเพื่อนให้จบสามวิหรืออะไรประมาณนี้ ผมก็ลองไลฟ์ดู ก็ก็ดีนะครับไม่คิดเริ่มทำหรือบางคนได้แสดงออกในจุดที่ตัวเองไม่เคยเผยมุมมองในของตัวเองเผยมุมมอง เอาอาหารมาทำ จากที่เราไม่เคยรู้จักเมนูนี้มีเพื่อนชาวเรียคนหนึ่งอันนี้เราประสบการณ์ แหละ ยังดีว่าถ้ามีระบบเมนนวลนี่ถ้าไม่มี คนที่เข้าใจระบบเมนนวลนี่ น่าจะหนัก นี่คนก็เนาะ บางคนก็เออทำคนเดียวไม่มีใครสนับสนุนแต่ก็ยังทำสู้เพื่อ ผิดรู้ผิดเวลาอะไรลองทำสิ่งที่ไม่ทำพูดง่ายเราเป็น อะไรนะคนนอกกรอบไม่อยู่ในไม่เป็นโรคซึมเศร้า มีเพื่อนคุยจะไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายอย่างน้อยก็มีคนอื่นคุยบางคนอยู่บ้านคนเดียวไม่รู้จะคุยกับใครลาดขอบกระทะเพื่อให้มันมันซึมทั่วเนาะนี่แหละเขาเรียกว่ากลยุทธ์มันเคล็ดลับเทคนิค ครับ ขอบคุณนะครับคุณแม่ดึกแล้วยังแวะแวะมาให้กำลังใจน้องพร เปิดที่ดีขึ้นกว้างไกล กว้างขวาง โลกมันกว้างคำว่าแคบก็คือเดี๋ยวนี้โลกมันแคบนะไม่ใช่แต่นี้โลกมันกว้างมันไปกับให้เราแสดงออก เหมือนคุณยายก็จะมีสูตรทำกับข้าวทำปลายังไงไม่ให้คาวบางคนก็จะพูดวิธีทำทำงานอย่างเดียวตื่นเช้ามาก็ทำงานเย็นมาก็กลับบ้าน กลับห้องนอนตื่นเช้าก็ทำงานตื่นแต่เช้ากลับอะไรประมาณนี้ หนักหนักเลยค่ะ หนัก กว่าขึ้นทันสมัยขึ้นอะไรประมาณนี้ นักร้องเสียงเพี้ยนอะ <laughs> อิ๋วเหรออิ๋วนักร้องเสียงที่ได้จาก เอ ไอ จากพี่มาครับ ทำให้คนที่อายุ พูดยังไงคนมีอายุคนรุ่น <laughs> หัวเราะ ตาม โอเค อันนี้ก็จะรบกวนเท่าไหร่แล้วนะ ก็ครบพูดง่ายครบสามสิบสองประการลูกหน้าตาสดใสพ่อแม่ก็ดีใจแล้วครับ เหนืออื่นสิ่งใดท่านไม่ต้องการบ้าเต้นก็คือบ้าภาษาบ้าก็คือตลก ก็เกิดการสร้างรายได้นั่นแหละสิ่งที่เขาวัตถุประสงค์ของเขา เขาทำมาถูกมากเลยนะวัตถุประสงค์เราไม่เคยเราเห็นด้วย อะไรนะยัง อะไรนะมองไม่เห็นเริ่มแก่แล้วดูสายตาครับเริ่ม ถึงหนึ่งร้อย คือคนเราจะชอบ